มาเจอกันกับงานทอยค่ะ ย้ายมาลงงานทอยค่ะ เทเรียงกองค่ะ มาแล้วจ้ะ เจ้าแคนเตอร์ คันคูมาถมทางนี้ค่ะ พอได้เฮ็ดบ้าน ตัก
ถมไป
จ้า
ที่นาเวลาพอดี
ให้ดินอยู่ก่อนเนาะจ้ะ ค่อยมาเฮ็ด ให้ดินแน่นก่อน เจ้าซ่านี่ตักสำบายเลยค่ะมื้อนี้ ยืนตักหลังเตาเลย <laughs> บ่ได้เปลืองน้ำมันหลายมื้อนี้ จ้า จ้า อ๋อ คันบ่พอเพิ่มอีกได้เนาะจ้า จ้า ให้เขาแต่งเป็นคันคูไว้ เอาออก กำหนดเอาจักเท่าใดล่ะจ้า หรือเอาไปเรื่อยๆ จ้า อ๋อ คันได้มาก็ออกแล้วเนาะจ้า ได้แต่งให้นั่นพร้อม จ้า จ้า เดี๋ยวหนูบอกว่าให้ เอาฮอดซื่อใดบอกไว้เลยจ้า แต่งไปนำกันนี่แม่นบ่จ้า
นี่ก็ออกก็ได้ต้นนี่
จ้า
เอาออกเป็นต้นก็ได้ แต่มันบ่พอเด้
จ้า
เป็นหยัง กับเผาถ่านก็ได้
จ้า
พออยู่หรอกวะ
ราคาอยากแปลงซื้อนี่ซั่นเหรอ
ยกไปนี่ยังได้หลายเติบแล้ว
จ้า
งามอยู่มักอยู่
จ้า ดินงามอยู่ ตักง่ายตัวดิน ดินทรายผสมเหนียวจักหน่อย
เคลียร์มาเด้อหล่ะเด้อ เคลียร์มาไว้ดีเด้อ
จ้า มาไว้กลางนี่เนาะ จ้า
เผามันไปง่าย
จ้า แล้วหนูบอกเขาให้
บ่ได้ไปไกลอ้อยเพิ่นสิอ้วน
เนี่ย
เสียเงินอีกละ
ยากอีกคือว่า เอาลงจักกอจะเอาลงหมดเลยบ่
จ้า ถ้าบ่พอก็จั่งใดก็
เบิ่งดินก่อนแม่นบ่จ้ะ ให้เบิ่งดินก่อนหรือว่าสิให้ตักไปฮอดพุ้น ตักไปฮอดพุ้นให้เขาเอาลงให้ จ้ะ เดี๋ยวบ่ยาก
เหลือแต่กอน้อยเทิงก็ได้ แต่แม่นบ่พออีหลี มันเหลือแต่กอน้อยเทิงก็ได้ จ้ะ นี่เขาออกกวดเขาไปหมด
จ้ะ
มันงามอยู่ มันสิเป็นไฮ่นา
จ้า ใส่ไฮ่บักใหญ่เลยแหละ
ใหญ่โพดผู้สาว
แม่น <laughs> จกขึ้นมาบ่ได้เอาดินออกทางใดแม่นบ่จ้ะ จกขึ้นมาอย่างเดียว เวียงไว้ข้างเดียว
เออ สิบอกเพิ่นดอก
เอาแต่ช่วงล่าง
เออ
เพราะว่าเป็นทราย
บอกเล่าล่ะ จกเอา
สี่เที่ยวเข้าในบ้านบ่จ้ะ
แม่นครับ
จ้า
บอกไปบอกหน้าแล้วก็ได้ บอกหน้า เอาหน้าบ่เอา
ออกได้บ่ล่ะ ออกโตได้บ่ ค่ะ ดิน
ดินทรายเด้อ
จ้า
ได้
ซุ่มเด้ข้างใต้
อยู่ซอยเราเนี่ย รถเรามันยังอันนั่น
เคลียร์ให้เราแบบนั้น
แขนดินทรายค่ะ
มันน่ะให้หน้า
แขนดินทรายล่ะ เจ้าเขียว
บ่หนาบ่เอา หนาบ่เอา
เอาเลยแต่ดินทราย
เออ
ได้ดินทราย
ละ เดี๋ยวเขาตักให้แล้วจ้ะ ขุดเอา ให้เขาตั้งไต่ให้เคลียร์นั่นลงมาก็ได้คือเก่า เดี๋ยวเขาแล่นนี่ล่ะ เดี๋ยวสิว่าบ่ได้แล่นงานทอยนำกันอีก <laughs> แบ่งแล่นแบ่งๆ กัน เออ
เดี๋ยวสี่คันเราไปเลย
จ้า ผู้ละเที่ยว
ผู้ละเที่ยวเลย เพิ่นสิแบ่งกันเลย
จ้า
สิมาแล้วบ่ได้แล่นกันอีก
จ้า
ดินหยังก็ดีเบิดล่ะ
ดีแล้วเนาะ ดินงามคือหยัง
มันยังเอาไปเกณฑ์บ่ได้ดอก เอาไปกองไว้ ดำๆๆ ไว้เลย
จ้า เทอัดกองไว้
เฮ็ดเองดอก
ดินงาม แม่ป้า ข้อยว่าถามหารถน้ำ รถน้ำอยู่นาบ่ยัง เขาลากไปแล้ว รถน้ำก็ดีๆ อยู่แหม เอาไปออกก่อนเด้
ผู้ใดเป็นพยาบาล ขอน้ำขอแน่นไป
บ่ได้ถามเลย
แม่ไปเรียนแม่ป้าบ่ได้เข้าเลย
ป้าใด บอก ยากอยู่ บ่ได้ไปหาดอก
มันสิเมียเนาะ
เออ
ไปรถนี่เลยบ่
บ่จ้ะ เทอยู่นี่ก่อน
นี่มาเอานี่ก็ได้ ขวดนี่ออกนี่
จ้า คันอยาก
เอาจกเอานี่เลยนี่
เริ่มแล้ว เริ่ม
ไปหน้าแล้ว
เริ่มมีอาการแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เออ บ่ทันสตาร์ทรถอยู่
ถ้าอยู่มันไกลเนาะ
จ้า ครับ อีกลำ โอ้ ใส่ให้แบบหลายเลย กัปตันหลุน อ่ะ ไอ้ม้าขาว คันต่อไป
พอดินใต้มันเทิงเนาะ เอาตะกี้เป็นทรายเนาะ นี่มันเป็นทรายเป็นถนน
พอดีควนบักม่วงไอ้ม่วง เปิดหน้าดินใหม่เลย เพราะมันแน่น บ่ให้มันแน่นนะ สิว่าเพิ่นนั่นเคลียร์ไม้ไผ่มาไว้กลาง เวลาเผามันก็บ่ถืกอ้อยเพิ่น
โอ้ มันก็ถืกไปหั่นล่ะ
บ่แม่น มันอันนั้นเด้ มันลวก
เอาละ ลวกแม่นี่ไกลปานนั้นน่ะ
แม่น ดีแล้วมันเคลียร์มาพี้ เคลียร์มาพี้ล่ะ ไม้ทุกสิบ่มาตัดไปเผาถ่านตินี่
เผารถ
ไม่ดูอย่างดี มันต้องมีดี
โอ้ มันแก้ว
ไม่มีบุญมาเผาถ่านแทนกัน แก้ไป
ไปค่ะ ตักจังซี่แมคโครมักปานหยังอ่ะพี่น้อง รถดำอยู่ข้างใต้นี่ แมคโครมันเดี๋ยวเห็น ยัดให้แบบเต็มกล่องเลย กัปตันโหลนได้ยืนอยู่เทิงๆ อ่ะ ลุงสันเข้ามาเลย เห็นบ่ บ่เบล เบล บ่เบล ได้ยืนตักแบบนี้หวานหมูแหละ กัปตันโหลน ห้าตักค่ะ ห้าตัก ดินตักง่ายว่ะ มันบ่เป็นก้อน บ่คือดินเหนียวเด้ แถมอีกตักหนึ่ง ตักห้าแถมครับตักห้าแถม ใส่ให้พูดหลังเตาเลย